สวัสดีครับ วันนี้ที่ม่อกะละโกโจนะครับ คนที่ชอบพระอาทิตย์ขึ้นกับทะเลหมอกคือต้องมาที่ม่อกะละโกโจที่นี่ที่เดียวนะครับ เพราะว่าโซนแม่ฮ่องสอนแม่สามแลดเนี่ยจะมีแค่พระอาทิตย์ขึ้นกับทะเลหมอกมีที่ม่อกะละโกโจที่เดียวนะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับ ที่อื่นมันจะมีแค่หมอกอย่างเดียว ที่นี่มันจะมีพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะคะ แล้วก็จะมีโซนถ่ายรูปอยู่หลายมุมนะครับ มีมุมด้านล่างแล้วก็โซนต้นไม้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยจะมีพระอาทิตย์ขึ้นกับพร้อมกับทะเลหมอกสวยๆทุกวันเลยนะครับกะละโกโจอาจจะใกล้กว่าทุ่งหม้อเลยนะครับ มาถึงบ้านห้วยแห่ที่มีป้ายเยอะๆก็เลี้ยวขวาขึ้นมา ขึ้นมาอีกประมาณสัก กิโลกว่าๆก็จะเจอป้ายแยกขึ้นมาที่ม่อกะละโกโจแล้วนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เนี่ยมันลานกว้างมากเลยนะครับ สามารถจอด รถที่ติดกับเต็นท์ก็สามารถขึ้นมาจอดแล้วก็กางเต็นท์ได้เลย นอนในบนรถได้เลยนะครับ ห้อส้วมสี่ห้อแล้วก็ห้องอาบน้ำสองห้องนะครับ ที่ห้อส้วมก็สามารถอาบน้ำได้ เราจะแยกถากับขาน้ำให้กับที่ร้าน อันนี้แยกต่างหากนะครับ ครับ